วิธีปลูกมะละกอให้โตเร็ว ลูกใหญ่ ลูกดก เก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ มะละกอเป็นทั้งผักและผลไม้ ซึ่งสามารถที่จะปลูกกินในครัวเรือน แล้วก็ปลูกขายเป็นพืชเศรษฐกิจราคาดีเลยล่ะค่ะ ลูกสุกก็จะมีรสชาติหวานอร่อย ส่วนลูกดิบนะคะ เราก็นำมาทำเมนูแกงส้มตำมะละกอสุดแสนอร่อย และอีกหลายเมนูเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือปลูกง่าย โตเร็ว ทนแล้ง ทนฝน แล้วก็สามารถที่จะปลูกเก็บกินผลผลิตได้ทั้งปีเลยค่ะ ชอบดินร่วนปนดินทราย หรือว่าดินร่วนปนดินเหนียวก็ได้ค่ะ ชอบพื้นที่ที่มีความชื้น แต่จะต้องเป็นบริเวณที่ไม่มีน้ำแฉะจนขังนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง ห้ามปลูกเลยค่ะ เพราะว่ามะละกอจะรากเน่าแล้วก็ตายไปในที่สุดค่ะ มาดูวิธีการปลูกให้ได้ผลกันค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเราก็จะปลูกมะละกอกัน แต่บางคนก็ปลูกแบบปลูกไปโดยที่ไม่รู้เคล็ดลับวิธีการปลูกนะคะ ไหนๆก็จะปลูกกันอยู่แล้ว ก็มารู้เคล็ดลับวิธีการปลูกให้ได้ผลดีกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ มาดูวิธีการเตรียมดินเลยค่ะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะปลูกเพื่อขาย บางท่านก็จะอาจปลูกเพื่อเป็นพืชผักผลไม้ที่บ้านกินในครัวเรือนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ปลูกเป็นแปลงใหญ่ ก็ให้นำปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ 1 ส่วน แล้วก็ดิน 1 ส่วนนะคะ ก็โดยประมาณเอาในแปลงเลยค่ะ ถ้าบริเวณพื้นที่แปลงคาดว่าจะมีเชื้อรานะคะ ก็ให้ใส่ปูนขาวลงไปด้วยค่ะ ในแปลงก็ประมาณ 100 กิโลกรัมต่องานนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการไถทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ดิน ปูนขาวเนี่ยแหละค่ะ ไถให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ทำการกำจัดวัชพืชด้วยนะคะ พวกหญ้าต่างๆ ก็ให้ดึงขึ้นมา อาจจะดึงขึ้นมาไว้บนแปลง หรือว่าจะขนออกนอกแปลงก็ได้นะคะ รวมทั้งพวกกิ่งไม้ต่างๆนะคะ ก็ให้เอาออกจากแปลงด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ตากดินเอาไว้ 10 วันค่ะ เมื่อเราตากดินเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาทำการขุดยกแปลงค่ะ ซึ่งแปลงนั้นก็ให้มีหน้ากว้างประมาณเมตร 70นะคะ ส่วนความยาวนั้นก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละท่านเลยค่ะ โดยให้ยกแปลงสูงประมาณ 20 เซนติเมตร แล้วก็ทำร่องที่จะให้น้ำไหลลงมาจากแปลงนะคะ ก็ประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ ความห่างระหว่างร่อง ถ้าหากว่าเราไม่ทำร่องน้ำนะคะ เวลาที่เรารดน้ำ น้ำจะแฉะขัง ถ้าหากว่าน้ำขังแฉะนี้นะคะ ก็จะทำให้รากของมะละกอนี่เน่า เพราะมะละกอนี่เป็นพืชที่มีรากสั้นค่ะ เสร็จแล้วก็มาขุดหลุมเตรียมปลูกค่ะ โดยให้หลุมกว้าง 50 คูณ 50 เซนติเมตร แล้วก็ความห่างระหว่างหลุมก็คือ 2 เมตรคูณ 2 เมตรค่ะ เพื่อให้มะละกอเติบโตได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้รับแสงเพียงพอค่ะ การปลูกค่ะ เราก็จะปลูกโดยการใช้ต้นกล้าที่กล้ามาแล้วนะคะ ต้นกล้านั้นก็จะมีอายุประมาณ 45-60 วันนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงเวลาปลูกจะติดง่ายนะคะ แล้วถ้าอยากให้มะละกอเป็นพุ่มหรือว่าแตกยอดออกมาประมาณ 3 ยอดนะคะ ก็ให้ทำการตัดยอดก่อนปลูกค่ะ เวลาตัดนะคะก็ให้ตัดบริเวณยอดนะคะ อย่าไปตัด ครึ่งต้นนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราตัดที่ ยอดจะทำให้แตกยอดใหม่ประมาณ 3 ยอด แต่ถ้าเรา ตัดตรงครึ่งต้นนะคะ ยอดที่ออกมาใหม่นี้ก็จะออกประมาณแค่ยอดเดียวค่ะ ที่เห็นนี้จะเป็นมะละกอเพศผู้นะคะ ซึ่งมะละกอเพศผู้จะมีแต่ดอกค่ะ จะไม่ออกผลนะคะ มะละกอจะมีทั้งหมด 3 เพศนะคะ เพศที่เห็นนี้ก็คือเพศผู้ค่ะ ส่วนเพศเมียนั้นจะลูกสั้นๆ แล้วก็ข้างในจะกลวงนะคะ รสชาติก็จะไม่อร่อย ส่วนเพศที่ให้ผลผลิตสูง นั่นก็คือมะละกอเพศกระเทยค่ะ เนื้อจะแน่น เนื้อเยอะ หวานอร่อย ขายก็ได้ราคาดีค่ะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 ผสมกับปุ๋ยบำรุงรากนะคะ อัตราส่วนก็คือ 1 ต่อ 1 นะคะ ผสมกันเสร็จแล้วก็ให้ใส่รองก้นหลุมไป 1 ช้อนแกงค่ะ แล้วก็ให้เอาดินกลบปุ๋ยไปพอประมาณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ต้นกล้ามะละกอยังไม่ต้องการที่จะใช้ปุ๋ยค่ะ นำต้นมะละกอลงไปปลูก ก่อนปลูกก็ให้รดต้นกล้าก่อนนะคะ แล้วก็อย่ากรีดถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีด จะไปกรีดถูกรากของต้นมะละกอจะทำให้ต้นมะละกอเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าอยากให้ต้นมะละกอเตี้ยก็ให้เอียงนอนปลูกประมาณ 45 องศาค่ะ ถ้าอยากให้ต้นตรงก็ไม่ต้องเอียงนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยค่ะ กลบดินให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นมะละกอนั้นโยก แล้วก็จะจับรากได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็พูนมาเป็นหลังเต่านิดเดียวค่ะ ปลูกเสร็จให้รดน้ำทันทีค่ะ แต่ว่าไม่ให้น้ำแฉะหรือว่าน้ำขังนะคะ ให้ชุ่มแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำลงร่องได้ค่ะ มะละกอเป็นพืชที่ชอบความชื้นค่ะ แต่ว่าไม่ให้น้ำแฉะไม่ให้น้ำขังนะคะ ก็ให้รดน้ำวันละ1ครั้ง หรือว่า2วันรดก็ได้ค่ะ ก็ให้ดูสภาพพื้นที่ของแปลงค่ะว่ามีความชื้นขนาดไหน ถ้าหากว่ารดมากน้ำแฉะหรือว่าน้ำขังนะคะ ต้นมะละกอนี้ก็จะตายค่ะ ช่วงประมาณ 3 เดือนมะละกอก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ก็ให้ฉีดฮอร์โมนกระทุ้งดอกนะคะ โดยฉีดไปบริเวณที่มะละกอจะออกดอกบริเวณยอดเลยค่ะ เวลาที่ฉีดก็ให้ฉีดในช่วงที่ไม่มีแสงแดดนะคะ เป็นการกระตุ้นให้การออกดอกเพิ่มขึ้น แล้วก็ติดผลง่ายลูกดกค่ะ การใส่ปุ๋ยเมื่ออายุมะละกอได้ 1 เดือนนะคะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 1 ช้อนแกง แล้วก็ปุ๋ยคอกไปพอประมาณนะคะ ไม่ให้เยอะเอาพอประมาณ เพราะว่าใส่เยอะเดี๋ยวดินจะเค็มค่ะ อายุ 2 เดือนใส่ปุ๋ยสูตร 8 24 24 ไป 1 ช้อนแกงค่ะ ช่วงนี้เราจะบำรุงเร่งการออกผลค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกในปริมาณที่เหมาะสม อายุ 3 เดือนใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 1 ช้อนแกง แล้วก็ปุ๋ยคอกในปริมาณที่เหมาะสมเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นการเร่งผลค่ะ ช่วงเดือนที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ก็คือทุกๆเดือนเลยค่ะ ก็ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 13 13 21 แล้วก็ปุ๋ยคอกในปริมาณที่เหมาะสม อย่างนี้ไปทุกเดือนเลยค่ะ จนตลอดอายุการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือให้ใส่อย่าให้ถูกต้นนะคะ เพียงใส่บริเวณรอบโคนต้น แล้วทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยจะต้องรดน้ำให้ชุ่มเพียงพอค่ะ ในช่วงที่มะละกอกำลังออกดอกออกผลนะคะ ถ้าอยากให้มะละกอมีรสชาติที่หวานอร่อย ก็ให้ใส่เกลือแกงบ้านเรานี่แหละค่ะ ใส่ไปบริเวณรอบโคนต้น อย่าให้ถูกต้นนะคะ ประมาณหยุบมือหนึ่งนะคะ หยิบมือหนึ่ง หรือว่าประมาณ 1 ช้อนแกงก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มะละกอมีรสชาติที่หวานอร่อยค่ะ ถ้าหากว่าเราบำรุงใส่ปุ๋ยทุกเดือน แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอทุกวันนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บมะละกอได้กินถึง 3-4 ปีเลยล่ะค่ะ ถ้าหากพบว่ามะละกอต้นใดต้นหนึ่งมีโรคเชื้อรานะคะ ก็ให้ทำการฉีดพ่นสารกำจัดศัตรูพืชทุก 15 วันนะคะ เมื่อหายแล้วก็ให้เลิกฉีดค่ะมะละกออายุได้ 5-6 เดือน แล้วก็จะสามารถที่จะเก็บมาประกอบอาหารได้แล้วนะคะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะเก็บแบบสุกนะคะ ก็ให้เก็บเมื่อมะละกออายุได้ประมาณ 8 เดือนนะคะ เวลาเก็บก็ให้เก็บลูกที่มีสีส้มอมเขียวนะคะ เพราะถ้าเก็บในมะละกอที่มีลูกสีส้มอมเขียวนี้นะคะ เวลาที่เราไปวางไว้ประมาณ 2-3 วันนะคะ เมื่อสุกเต็มที่มะละกอจะมีเนื้อแน่นอร่อยค่ะ แต่ถ้าหากเก็บลูกที่สุกมาก เนื้อมะละกอจะเละ เดี๋ยวรสชาติความอร่อยจะขาดหายไปค่ะ มะละกอทำอาหารได้หลายเมนู แล้วยังมีประโยชน์เยอะด้วยนะคะ ประโยชน์ของมะละกอก็คือช่วยย่อยอาหาร เป็นยาระบาย ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามิน A วิตามิน C และวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณ และอีกเยอะแยะค่ะ แถมยังราคาดีด้วยค่ะ ราคาก็อยู่ที่ลูกละ 10 ถึง 20 บาทเลยล่ะค่ะ ถ้าต้นหนึ่งมี 10 ลูก 20 ลูก ท่านผู้ชมคิดว่าเราจะได้เงินขนาดไหนนะคะ ของดีอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองค่ะ อย่าลืมปลูกไว้รับประทานนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ